สวัสดีค่ะเด็กๆจำครูพิมพ์ได้ไหมคะ ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงสวัสดีและทำท่าประกอบกันนะคะ พนมมือสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดี ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ คุณครูพิมพ์เป็นครูประจำชั้น อนุบาล 1/2 นะคะ และจะมี คุณครูพี่เลี้ยงที่ช่วยครูพิมพ์ดูแลเด็กๆนะคะ ก็คือครูกี้นะคะครูกี้ช่วยดูแลเด็กๆ แล้วก็ดูแลห้องเรียนให้สะอาดด้วยนะคะ หลังจากที่เราเจอกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้เราหยุดเรียนอีกแล้วนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูมีงานให้เด็กไปทำที่บ้านใช่ไหมคะ เด็กๆต้องตั้งใจทำงานนะคะ อยู่ที่บ้าน ไม่ออกไปไหนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องออกไปจริงๆ เด็กๆต้องสวมอะไรคะ แมสใช่ไหมคะ ต้องพกเจลแอลกอฮอล์หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆไปที่มีคนเยอะๆ เด็กๆต้องเว้นระยะห่างนะคะ ไม่อยู่ใกล้นะคะ ด้วยความห่วงใยจากโรงเรียนเทศบาล 2 หนองบัวจากคุณครูทุกคนเลยนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครู มี หน่วยการเรียนรู้ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ คือหน่วย เด็กดีมีวินัยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวเด็ก เด็กๆรู้จักของใช้ส่วนตัวไหมคะ ใครรู้จักยกมือขึ้น มีอะไรบ้างคะเด็กๆ ของใช้ส่วนตัวเด็กๆนะคะ 1 แก้วน้ำแปรงฟัน นะคะ เด็กๆ แก้วน้ำแปรงฟันเด็กๆใช้ร่วมกับเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ นี่คือของใช้ของเด็กๆ เราจะไม่ ใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวเรานะคะ 2 ผ้าเช็ดหน้านะคะ ผ้าเช็ดหน้าเราจะใช้ผ้าเช็ดหน้าของเราเอง และมีสัญลักษณ์ติดอยู่ด้วยนะคะ เป็นผ้าเช็ดหน้าที่เราใช้ในห้องเรียน 3 รองเท้านะคะ รองเท้าเด็กๆก็จะมีสัญลักษณ์ติดอยู่ด้วย เพื่อที่เราจะไม่สลับกับของเพื่อนนะคะ 4 อะไรคะ ที่นอนที่นอน เราก็มีที่นอนของเรานะคะนี่คือของใช้ส่วนตัวของเรานะคะเราจะไม่นอนที่นอนของเพื่อนนะคะ 5อะไรคะเด็กๆผ้ากันเปื้อนค่ะผ้ากันเปื้อนนี้ ก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนของส่วนตัวของเราเราจะไม่ใช้ผ้ากันเปื้อนของผู้อื่นนะคะนี่คือของใช้ส่วนตัวของ เด็กๆนะคะ เรื่องต่อไปนะคะคุณครูจะ ให้รู้จักสัญลักษณ์ของเด็กๆสัญลักษณ์ของเด็กๆเด็กๆรู้จักสัญลักษณ์ของตัวเองในห้องเรียนไหมคะ นี่ค่ะคือสัญลักษณ์ของเด็กๆทุกคนเลย ดูสิคะสัญลักษณ์ของใครบ้างเป็นสัญลักษณ์พยัญชนะไทย พร้อมกับรูปภาพเด็กๆเห็นไหมคะ โอ้โหสัญลักษณ์ของเด็กๆในห้องเราสวยงามแล้วก็มีพยัญชนะเด็กๆจำให้ได้นะคะสัญลักษณ์ของเด็กๆคุณครูได้เอามาติดตรงตู้ถุงนอนที่นั่ง แล้วก็ ติดตรงที่วางแก้วน้ำแล้วก็ที่วางรองเท้าของเด็กๆด้วยนะคะเด็กจำให้ได้นะคะ เรื่องต่อไปนะคะเด็กดีมีวินัยเราจะรู้จักเรื่องการเก็บของเข้าที่ การเก็บของเข้าที่ เด็กๆรู้ไหมคะเวลาเรา ทำอะไรแล้วเราต้อง เก็บของให้อยู่ที่เดิมนะคะเด็กๆทำได้ไหมคะ อยู่ที่โรงเรียนเด็กๆต้องทำอะไรบ้างคะ 1เด็กๆเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะคะเวลาเด็กๆ เก็บที่เด็กๆนอนใช่ไหมคะเด็กๆนอนหลับเสร็จแล้วตื่นเสร็จแล้วเด็กๆต้องเก็บที่นอน ไว้ในตู้ถุงนอนของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ 2เด็กๆคะ เวลาเด็กๆเอารองเท้าเด็กๆไปใส่แล้วเด็กๆต้อง เก็บไว้ที่ไหนคะ ตู้วางรองเท้าของเด็กๆที่โรงเรียนจะมีตู้วางรองเท้านะคะ แล้วเด็กๆใส่เสร็จแล้วเด็กๆก็ต้อง วางตู้วางรองเท้าที่มีสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะเราไม่ใส่ในสัญลักษณ์ของเพื่อนนะคะมันจะสลับกับของเพื่อนนะคะ 3นี่สำคัญนะคะเด็กๆใครเป็นคนเก่งบ้างเอ่ยยกมือขึ้น ที่โรงเรียนของเรามีของเล่นเยอะแยะเลยในห้องเรียนนะคะเด็กๆเมื่อเด็กเอาของเล่นมาเล่นเด็กๆต้องทำยังไงคะ เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วที่บ้านก็เหมือนกันนะคะเด็กๆเด็กๆเก็บของเล่นหรือเปล่า คนเก่งมากตบมือให้ตัวเองนะคะเด็กๆเก็บของเล่นให้เรียบร้อยนะคะบ้านของเราห้องของเราก็จะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรื่องเด็กดีมีวินัย เด็กดีมีวินัยจะต้องทำอะไรได้อีกคะ ปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำเรื่องนี้สำคัญนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆปวดปัสสาวะหรือปวดอุจจาระนะคะเด็กๆต้องทำยังไงคะ ถ้าเด็กๆไปเข้าห้องน้ำเองไม่ได้เด็กๆก็ต้องบอกใครคะ อยู่ที่โรงเรียนเด็กๆก็ต้องบอกคุณครูหรือว่าครูพี่เลี้ยง ให้ช่วยแนะนำในการเข้าห้องน้ำนะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองแนะนำนะคะแต่ถ้าเด็กๆเข้าห้องน้ำ ต้องปฏิบัติยังไงบ้างคะ 1นะคะ เมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำเสร็จเด็กๆต้องกดชักโครกทุกครั้งเลยนะคะเพื่อทำความสะอาดชักโครกนะคะ 2เด็กๆต้องทำยังไงคะเข้าห้องน้ำเสร็จต้องทำยังไง ล้างมือทุกครั้งเลยนะคะด้วยสบู่นะคะล้างมือเสร็จแล้วมือเราเปียกใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้อง เช็ดมือด้วยผ้าเช็ดมือของตัวเองนะคะเราไม่ใช้ผ้าเช็ดมือของเพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะในห้องเรียนของเราเราต้องมี กฎกติกาข้อตกลงของเราใช่ไหมคะ ในห้องเรียนจะมีข้อตกลงของเรา 1ทำอะไรคะเชื่อฟังคุณครูเวลาคุณครูสอนก็ต้อง ฟังและก็ปฏิบัติตามนะคะ 2เด็กๆต้องพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ จะเป็นเด็กน่ารักนะคะ 3มีจิต สาธารณะจะ รู้จักช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันเพื่อนนะคะเพื่อนๆจะได้รัก และเด็กๆก็จะมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะคะ 4รักษาความสะอาดของห้องเรียน เราต้องทำให้ห้องเรียนเราสะอาดอยู่เสมอ เราต้องเก็บขยะในห้องเรียนแล้วก็เก็บของใช้ ในห้องเรียนให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ ในบ้านก็เหมือนกันนะคะเด็กๆถ้าอยากให้บ้านเราสะอาดเรียบร้อยเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ 5นี่เป็น ข้อตกลง ในสถานการณ์โควิดนี้อยู่ในห้องเรียนเราต้องทำอะไรคะ สวมหน้ากากสวมแมสด้วยนะคะเวลาพูดจาคุยกับเพื่อนก็ต้องสวมแมส ในห้องเรียนและก็นอกห้องเรียนด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครู มีเรื่อง หนูเด็กดีมีวินัยนะคะแล้วก็ หน่วยการเรียนนี้นะคะเป็น สิ่งที่สำคัญที่เด็กๆต้องเรียนรู้นะคะ ตอนนี้นะคะเวลาหมดแล้วนะคะเด็กๆคุณครูมีนิทานประกอบหน่วยการเรียน เด็กดีมีวินัยจาก ครูปัญญาบุญมีนะคะเป็นคุณครูวิทยาการชำนาญการให้เด็กๆดูท้ายคลิปนี้นะคะ เด็กๆต้องทำให้ดีที่สุดเลยนะคะเด็กดีมีวินัย ถ้าเด็กๆทำได้คุณครูก็จะให้ดาวเด็กดีให้คุณพ่อคุณแม่ให้ดาวเด็กดีกับเด็กๆด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้ว เด็กๆเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆ
เครื่อง
เราเป็นเด็กต้องมีวินัยในตนเองนะ เราจะไปดูกันว่าควรทำอย่างไร เมื่อมาถึงโรงเรียนตอนเช้า พวกเราต้องสวัสดีคุณครู เวลาเดินเข้าห้องเรียน ต้องเดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ เก็บรองเท้าและกระเป๋าเข้าที่ให้เรียบร้อย ทำตามกฎระเบียบ ตั้งใจฟังที่คุณครูสอน เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ต้องเก็บเข้าที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อถึงเวลาทานอาหาร พวกเราต้องเดินต่อแถวกันมารับอาหาร พวกเราเก่ง รับประทานอาหารด้วยตนเองได้แล้ว ไม่ต้องให้ใครป้อน มีน้ำใจต่อผู้อื่น แบ่งปันของเล่น เลิกเรียน เก็บกระเป๋ากลับบ้านกันอย่างเป็นระเบียบ เท่านี้พวกเราก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กดีมีวินัยแล้วนะเพื่อนๆ